E F G H I
บีเบอร์หนู Now I know my A B C H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z บีเบอร์บีเบอร์หนูสีแค่แม่
B C C
ดีดาสุนัข
D
E
E
ไข่ F
F
ปลาจีจิรับจิรับ
G
H ฮอดมา
H
I อิงเจจ้าเหยือกเคคายบ้าเอาแรมคมไฟ
I J K L M M
N นิวน
N
N โนสมุดจดวันจุดโออักโมอีพีหมู
O P Q
L Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
Y แวโรตู W วินแม่หมดอิสราเอลสีวายโยเรือยาแซสีบักมาได้ค่ะ
W X Y Z.
O N E 1
We
พวกเราจะช่วยเธอเอง
I can move a little.
ผมขยับได้นิดหน่อยแล้ว
I can move a little. We will help you. I can move a little.
โอ้ยผมยังขยับไม่ได้เลย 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 ดึง ดึง โอ้ยผมยังขยับไม่ได้เลย
Pull, pull.
โอ้ยผมยังขยับไม่ได้เลย
Pull, pull.
โอ้ยผมยังขยับไม่ได้เลย ดึง ดึง โอ้ยผมยังขยับไม่ได้เลย
Pull, pull.
โอ้ยผมยังขยับไม่ได้เลย
Pull, pull.
ก็ได้มันมาให้
เล่มไหนลูกภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษต่อดิ
หนูจะ
ภาษาอังกฤษเล่มแรกของหนู เล่มหนึ่ง
หนูอ่านเล่มนี้
ยังไม่อ่านค่ะ
อ่านแล้ว
อ่านเล่มเหรอคะ ภาษาอังกฤษเล่มนี้ก็ได้อ่ะเล่มนี้ก็ได้ยังไม่อ่านเล่มสี่ฮะ
อุ้ยหนูอ่านแล้วเล่มหนึ่งหนูไม่ฟัง
ภาษาอังกฤษเล่มแรกของหนูเล่มสี่
โอเคเขาบอกผมขยับไม่ได้เลยพ่ออยู่ที่อะไร